สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะ อี พี นี้นะคะดิฉันจะนำเสนอพระราชประวัติของรัชกาลที่เจ็ดนะคะซึ่งต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะสำหรับพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะขึ้นครองราชสมบัตินะคะ ก่อนที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวจะเสด็จสวรรคตได้มีพระราชหัตถเลขานิติกรรมเกี่ยวกับการสืบราชสมบัติความตอนหนึ่งว่าหากมีพระราชโอรสก็ให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงสุโขทัยธรรมราชาทรงเป็นประธานคณะผู้สำเร็จราชการต่างพระองค์จนกว่าพระมหากษัตริย์จะทรงบรรลุนิติภาวะ แต่ถ้าไม่มีพระราชโอรสก็ให้ให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงสุโขทัยธรรมราชาทรงรับรัชทายาทสืบสันตติวงศ์ตามราชประเพณีขณะที่พระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีมีพระประสูติการพระราชธิดาพระองค์เดียวสมเด็จพระเจ้าภคณีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีในปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวประชวรและเสด็จสวรรคตในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชกรมหลวงสุโขทัยธรรมราชาได้เสด็จณพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยมไหสูรพิมาน ทรงแจ้งข่าวสวรรคตต่อที่ประชุมพระบรมวงศานุวงศ์เสนาบดีและองคมนตรีผู้ใหญ่แล้ว เจ้าพระยาธรรมาธิกรนาธิบดีหม่อมเจ้าราชวงศ์ปุ้มมาลากุล เสนาบดีวังในขณะนั้น ได้อัญเชิญพระราชหัตถเลขาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวอ่านในที่ประชุมเสร็จแล้วผู้เข้าประชุมได้พร้อมกันถวายอาเศียรวาทแด่สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชกรมหลวงสุโขทัยธรรมราชาซึ่งรับเป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสำเร็จราชการสืบราชสันติวงศ์ต่อไป ทั้งที่ไม่ได้ทรงเต็มพระทัยที่จะทรงรับราชสมบัติ ด้วยเห็นว่าพระองค์ไม่แก่ราชการเพียงพอและเจ้านายที่มีอาวุโสพอจะรับราชสมบัติก็ยังน่าจะมีเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรับพระบรมราชาภิเษก โดยมีพระนามอย่างย่อว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาประชาธิปกพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวในการนี้พระองค์ได้สถาปนาหม่อมเจ้ารำไพพรรณี พระวรราชชายาขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี ซึ่งนับเป็นพระอัครมเหสีพระองค์แรกที่ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมราชินีในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก หลังจากนั้นพระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตั้งคณะอภิรัฐมนตรีอันประกอบด้วย สมเด็จพระราชปิตุลาบรมพงศาภิมุข เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ กรมพระยาภาณุพันธ์วงศ์วรเดช สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธุ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิต สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ และพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระจันทบุรีนฤนาถ ซึ่งมีหน้าที่ถวายคำปรึกษาราชการแผ่นดินและราชการในพระองค์ระหว่างที่ยังทรงใหม่ต่อหน้าที่ ในขณะที่พระองค์ขึ้นครองราชสมบัตินั้น ฐานะทางการคลังของสยามและสภาวะเศรษฐกิจทั่วโลก อยู่ในภาวะตกต่ำอย่างมาก พระองค์ได้ตัดงบประมาณในส่วนต่างๆ เช่น งบประมาณส่วนพระมหากษัตริย์ งบประมาณด้านการทหาร รวมถึงการยุบหน่วยราชการและปลดข้าราชการออกเป็นจำนวนมาก เพื่อลดรายจ่ายของประเทศ ทำให้เกิดความไม่พอใจ อันเป็นสาเหตุหนึ่งที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงสยามในเวลาต่อมา พระราชกรณียกิจประการหนึ่งที่พระองค์มีพระราชปรารภจะพระราชทานรัฐธรรมนูญการปกครองให้แก่สยาม โดยพระองค์ได้มอบหมายให้นายเรมอนด์ บาร์ตเลต สตีเฟน ที่ปรึกษานโยบายต่างประเทศชาวอเมริกัน และพระยาศรีวิสารวาจา ร่วมกันทำบันทึกความเห็นในเรื่องดังกล่าว แต่ถูกทักท้วงจากพระบรมวงศ์ชั้นผู้ใหญ่ จึงได้ระงับไปก่อน ร่างรัฐธรรมนูญของเรมอนด์ บี สตีเวน และพระยาศรีวิสารวาจา พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่เรียกว่า An Outline of Change in Form of Government มีใจความว่าให้พระมหากษัตริย์ยังคงเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร รัฏฐาธิปัตย์ นายกรัฐมนตรีมาจากการแต่งตั้งและต้องรับผิดชอบต่อพระมหากษัตริย์ มีสภานิติบัญญัติซึ่งสมาชิกมาจากการแต่งตั้งของพระมหากษัตริย์และการเลือกตั้งอย่างละเท่าๆกัน กรณีที่เกิดข้อพิพาทระหว่างสภากับนายกรัฐมนตรีให้พระมหากษัตริย์เป็นผู้ตัดสิน พระมหากษัตริย์มีอำนาจยับยั้งและสามารถออกกฎหมายฉุกเฉินได้โดยไม่ต้องผ่านสภา ภายหลังงานเฉลิมฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี พระองค์เสด็จแปรพระราชฐานไปยังวังไกลกังวล หัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในระหว่างนั้นเองคณะราษฎรได้ทำการปฏิวัติยึดอำนาจการปกครองในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า และได้เข้ายึดสถานที่สำคัญของราชการได้ รวมทั้งได้เชิญสมเด็จพระเจ้าพี่ยาเธอเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์วรพินิต ผู้สำเร็จราชการพระนคร พร้อมกับพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่มาที่พระที่นั่งอนันตสมาคมเพื่อเป็นตัวประกัน เมื่อพระองค์ทรงทราบถึงเหตุการณ์ดังกล่าว พระองค์ตรัสเรียกพระบรมวงศานุวงศ์และเสนาบดีที่อยู่ที่หัวหินให้เข้าประชุมกันที่วังไกลกังวล เพื่อทรงหารือแนวทางต่างๆที่จะรับมือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในที่ประชุมนั้นแสดงความเห็นออกเป็นสองฝ่าย ทั้งสนับสนุนให้ต่อสู้กับคณะราษฎร และฝ่ายที่เห็นว่าไม่ควรสู้ หลังจากนั้นพระองค์ตรัสว่า เมื่อได้ฟังความเห็นของเจ้านายและเสนาบดีทั้งสองฝ่ายแล้ว ทรงเห็นว่าถ้าจะสู้ก็คงสู้ได้ แต่จะเสียเลือดเนื้อฆ่าแผ่นดินซึ่งเป็นคนไทยด้วยกัน สุดท้ายทรงตัดสินพระทัยที่จะอยู่ในราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญ ดังที่พระองค์ทรงสนับสนุนที่จะให้ประชาชนมีรัฐธรรมนูญมาโดยตลอด การต่อต้านของคณะราษฎร พระองค์เสด็จกลับพระนครและได้พระราชทาน พระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราว ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า อย่างไรก็ดี ทรงต่อรองให้เป็นรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว เพราะไม่พอพระราชหฤทัยในบทบัญญัติเกี่ยวกับพระราชอำนาจ และข้อที่ว่าสภาผู้แทนราษฎรมีสิทธิฟ้องพระมหากษัตริย์ การร่างรัฐธรรมนูญฉบับถาวรนั้นมีขุนนางกษัตริย์นิยมร่วมร่างหลายคน และมีการร่วมมือกับพระองค์อย่างใกล้ชิด จนมีการเปลี่ยนแปลงสำคัญหลายประการตามพระราชประสงค์คือ เปลี่ยนจากความคิดว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน มาเป็นความคิดแบบอเนกชนนิกรสโมสรสมมติ สมมติว่ากษัตริย์มาจากมติของปวงชน ทรงเสนอให้มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรประเภทที่สอง ควรเลือกจากผู้ทรงคุณวุฒิ เช่น ข้าราชการ และให้กษัตริย์มีอำนาจยับยั้ง ในภายหลังพระองค์ทรงกล่าวหาคณะราษฎรว่าขัดพระราชประสงค์ ซึ่งจะให้สสประเภทที่สองมาจากการเลือกตั้ง แต่จอมพลป.พิบูลสงครามกล่าวในที่สภาว่าการเลือกตั้งสสประเภทที่สองช้ากว่าที่คณะราษฎรตั้งไว้สิบปีนั้น เป็นไปตามพระราชประสงค์ ในเดือนเมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ทรงร่วมกับนายกรัฐมนตรี พระยามโนปกรณ์นิติธาดา ในกฎหมายปิดสภา และงดใช้รัฐธรรมนูญ เพื่อขัดขวางกระบวนการพิจารณาเค้าโครงการเศรษฐกิจ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สมุดปกเหลืองนั่นเอง ของหลวงประดิษฐ์มนูธรรม และตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ เนื่องจากเค้าโครงการดังกล่าวมีแผนเปลี่ยนให้รัฐบาลเป็นเจ้าของที่ดิน ทำให้พระองค์ทรงวิตก เมื่อก่อการเสร็จแล้วก็ผ่านกฎหมาย เช่น พระราชบัญญัติว่าด้วยคอมมิวนิสต์ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ผลักดันหลวงประดิษฐ์มนูธรรมออกนอกประเทศ และทรงสนับสนุนให้เผยแพร่สมุดปกขาว ซึ่งเป็นเอกสารวิจารณ์สมุดปกเหลืองในพระปรมาภิไธย โดยไม่มีผู้สนองพระบรมราชโองการ พระองค์ยังทรงตำหนินายกรัฐมนตรีว่าจัดการกับคณะราษฎรได้ไม่เด็ดขาดพอ และลงพระปรมาภิไธยในพระบรมราชโองการประหารชีวิตสมาชิกคณะราษฎรไว้ล่วงหน้า ทรงตั้งหน่วยสืบราชการลับส่วนพระองค์เพื่อถวายรายงานความเคลื่อนไหวของกลุ่มการเมืองต่างๆ เกิดเป็นเครือข่ายต่อต้านการปฏิวัติใต้ดินระหว่างกลุ่มกษัตริย์นิยม พรรคการเมือง และหนังสือพิมพ์ที่มีวังไกลกังวลเป็นศูนย์กลาง ในการเตรียมการกบฏวรเดชนั้นมีเช็คสั่งจ่ายเงินจากพระคลังข้างที่แก่พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าบวรเดชจำนวน สองแสน บาท นอกจากนี้สายลับส่วนพระองค์ยังลงมือลอบสังหารผู้นำคณะราษฎรหลายครั้งระหว่างปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก จนถึงปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด รวมทั้งมีคำสั่งฆ่าตัดตอนมือปืนชุดหนึ่งเพื่อไม่ให้สืบสาวมาถึงสายลับด้วย กษัตริย์ทรงใช้อำนาจยับยั้งร่างกฎหมายเกี่ยวกับทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ให้แยกทรัพย์สินส่วนพระองค์ที่ต้องเสียภาษีมรดก เนื่องจากทรงไม่ประสงค์เสียภาษี ทรงคัดค้านการแก้ไขกฎหมายให้กำหนดระยะเวลาฎีกาของนักโทษประหาร ที่เดิมกษัตริย์มีอำนาจวินิจฉัยสุดท้ายเหนือศาลยุติธรรม หลังจากทรงเพลี่ยงพล้ำหลายครั้งแก่คณะราษฎร ทรงเปลี่ยนกลับมาแสดงท่าทีสนับสนุนประชาธิปไตย ทำให้ผู้แทนราษฎร ร้อยโททองคำ คล้ายโอกาส กล่าวในสภาว่า พระราชบันทึกของพระองค์ พระองค์ต้องการให้ประเทศเรามีการปกครองอย่างประชาธิปไตยอย่างอังกฤษแท้ๆ แต่พระองค์ก็บอกไว้ในนั้นเอง บอกแย้งในนั้นเองว่าจะให้ฉันทำอย่างพระเจ้าแผ่นดินอังกฤษ ให้ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ขึ้นกับรัฐบาลและต้องเสียภาษีพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ไม่ได้ ทีการปกครองแล้วก็จะเอาอย่างอังกฤษ กษัตริย์มีอำนาจแต่งตั้งสภาขุนนาง แต่ไม่อยากจะเป็นอย่างพระเจ้าแผ่นดินอังกฤษในเรื่องทรัพย์สิน เพราะฉะนั้นก็เหลือที่จะทนทานเหมือนกัน พระองค์ทรงสละราชสมบัตินะคะ พระองค์ทรงยกย้ายทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เข้าบัญชีส่วนพระองค์จำนวนหกล้านบาท เป็นเหตุให้เกิดคดียึดทรัพย์พระองค์ ข้อขัดแย้งก่อนสละราชสมบัติระหว่างพระองค์กับรัฐบาล ยังมีเรื่องอำนาจการแต่งตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกึ่งหนึ่งของสภา วันที่ สิบสอง มกราคม พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นับแบบเก่า พระองค์เสด็จออกนอกประเทศสยามเพื่อไปรักษาพระเนตรที่ประเทศอังกฤษ พระองค์ทรงต่อรองกับรัฐบาล เรื่องพระราชอำนาจตามรัฐธรรมนูญ และเรื่องพระราชทรัพย์และผลประโยชน์ของพระมหากษัตริย์ แต่ผู้แทนรัฐบาลปฏิเสธ โดยเฉพาะกรณีมีพระประสงค์ให้แก้ไขมาตรา สามสิบเก้า แห่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยาม ให้กฎหมายใดที่ไม่ทรงลงพระปรมาภิไธยต้องเป็นอันตกไป และสภาผู้แทนราษฎรที่เสนอร่างกฎหมายนั้นต้องถูกยุบ เมื่อรัฐบาลไม่ยินยอมจึงมีพระราชดำริที่จะสละราชสมบัติ ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงดำริว่าตราบเท่าประเทศสยามยังไม่เป็นประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์ พระมหากษัตริย์ก็ต้องมีพระราชอำนาจส่วนหนึ่ง แต่คณะราษฎรเห็นว่าพระมหากษัตริย์ถือเป็นประมุขเฉพาะในทางพิธีการอย่างพระมหากษัตริย์อังกฤษเท่านั้น รัฐบาลจึงตั้งคณะกรรมการขึ้นหนึ่งคณะ โดยมีเจ้าพระยาศรีธรรมาธิเบศร จิตร ณเลขา ประธานสภาผู้แทนราษฎรในขณะนั้น เป็นประธานคณะกรรมการพร้อมกับพลเรือตรี หลวงธำรงนาวาสวัสดิ์ ถวัลย์ ธำรงนาวาสวัสดิ์ และนายดิเรกชัยนาม เดินทางมาเข้าเฝ้าและไกล่เกลี่ยเพื่อกราบบังคมทูลให้เสด็จกลับประเทศไทย แต่การเจรจาไม่เป็นผลสำเร็จ พระองค์ทรงตัดสินพระทัยสละราชสมบัติเมื่อวันที่สองมีนาคม พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ในพระราชหัตถเลขาสละราชสมบัตินั้น ปรากฏข้อความที่ใช้อ้างอิงกันเสมอในเวลาต่อมาว่า ข้าพเจ้ามีความเต็มใจที่จะสละอำนาจอันเป็นของข้าพเจ้าอยู่แต่เดิม ให้แก่ราษฎรโดยทั่วไป แต่ข้าพเจ้าไม่ยินยอมยกอำนาจทั้งหลายของข้าพเจ้าให้แก่ผู้ใด คณะใด โดยเฉพาะเพื่อใช้อำนาจนั้นโดยสิทธิขาด และโดยไม่ฟังเสียงอันแท้จริงของราษฎร บัดนี้ข้าพเจ้าเห็นว่าความประสงค์ของข้าพเจ้าที่จะให้ราษฎรมีสิทธิออกเสียงในนโยบายของประเทศไทยโดยแท้จริงไม่เป็นผลสำเร็จ และเมื่อข้าพเจ้ารู้สึกว่าบัดนี้เป็นอันหมดหนทางที่ข้าพเจ้าจะช่วยเหลือให้ความคุ้มครองแก่ประชาชนได้ต่อไปแล้ว ข้าพเจ้าจึงขอสละราชสมบัติ และออกจากตำแหน่งพระมหากษัตริย์แต่บัดนี้เป็นต้นไป หลังจากมีพระราชหัตถเลขาสละราชสมบัติ พระองค์ทรงกลับไปใช้พระนามและพระราชอิสริยยศเดิม ได้แก่สมเด็จเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช กรมหลวงสุโขทัยธรรมราชา มีคำนำหน้าพระนามว่าสมเด็จพระบรมราชปิตุลา และไม่ทรงตั้งรัชทายาทเพื่อพระราชทานวโรกาสให้รัฐบาลและสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้คัดเลือกพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่เอง คณะรัฐมนตรีโดยความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรจึงได้อัญเชิญเสด็จพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอนันทมหิดล พระราชนัดดา หลาน พระองค์เดียวในสมเด็จพระศรีวรินทราบรมราชเทวี พระพันวษาอายิกาเจ้า ซึ่งพระองค์เป็นเจ้านายเชื้อพระบรมวงศ์พระองค์ที่หนึ่ง ในลำดับพระราชสันติวงศ์แห่งกฎมณเฑียรบาลว่าด้วยการสืบราชสันติวงศ์ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นทรงราชสืบราชสมบัติสันติวงศ์ต่อไป ตั้งแต่วันที่สองมีนาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด พระชนชีพหลังสละราชสมบัติ หลังการสละราชสมบัติพระองค์ยังคงเก็บความรู้สึกไม่พอพระราชหฤทัยคณะราษฎรไว้ ที่ทรงไม่มีอำนาจแม้แต่แต่งตั้งราชสกุลวงศ์ใหม่ ทรงมีบันทึกว่า เรื่องนี้การตั้งราชสกุลวงศ์ต้องทำให้สำเร็จให้ได้ในวันหนึ่ง ถ้าเราตายกันหมดแล้ว ก็หวังว่าหนูเดช ก็คือพระราชนัดดา จะจัดการได้เพราะกว่ามันจะโต พวกห่าโรคต่างๆ คงตายไปแล้ว ทรงดำรงพระชนชีพอย่างเงียบๆ และพระสำราญพระอิริยาบถกับพระบรมวงศานุวงศ์ใกล้ชิด อาทิ พระนางเจ้าสุวัฒนา พระวรราชเทวีในรัชกาลที่หก และสมเด็จพระเจ้าภาติกาเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริสิริโสภาพัณณวดี ซึ่งเสด็จไปประทับที่พระตำหนักแฟร์ฮิลล์ ซึ่งห่างไปราว สี่สิบ กิโลเมตร พระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้า จุลจักรจักรพงศ์ พระภาติยะ พระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจิรศักดิ์สุประภาส พระโอรสบุญธรรม และพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าพีรพงศ์ภานุเดช โดยทรงโปรดกีฬากอล์ฟและเทนนิส โดยทรงโปรดให้จัดการแข่งขันเทนนิสขึ้นเป็นประจำที่ตำหนัก เวอร์จิเนียวอเตอร์ โดยโปรดให้พระนางเจ้าสุวัทนา พระวรราชเทวีในรัชกาลที่หก นำอาหารออกร้านพระราชทานแก่บรรดาข้าราชการสถานทูตที่มาร่วมงานเป็นที่สนุกสนาน การเสด็จสวรรคตหลังจากที่พระองค์ทรงสละราชสมบัติแล้ว พระองค์ยังคงประทับอยู่ณประเทศอังกฤษ แต่พระองค์ทรงพระประชวรอยู่เนืองๆ โดยพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ พระองค์ทรงพระประชวรมากด้วยโรคบิดเข้าไปอยู่ในพระยัคณะ ก็คือตับนะคะ แต่แพทย์ได้รักษาจนเป็นปกติ พระอาการประชวรของพระองค์กำเริบหนักขึ้นโดยลำดับตั้งแต่ธันวาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม แต่ก็เริ่มทุเลาขึ้นเรื่อยมา จนกระทั่งวันที่ สามสิบ พฤษภาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ พระองค์เสด็จสวรรคตโดยฉับพลันด้วยพระหทัยวาย ขณะที่มีพระชนมพรรษา สี่สิบแปด พรรษา สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี ทรงจัดการพระบรมศพเป็นการภายใน โดยอัญเชิญพระบรมศพประดิษฐานณพระตำหนัก คอมตัน โดยรัฐบาลอังกฤษได้อนุญาตเป็นกรณีพิเศษในการประดิษฐานพระบรมศพเป็นเวลาสี่วัน เพื่อให้ประยุรญาติที่อยู่ห่างไกลมาถวายบังคมลา การจัดการพระบรมศพนั้นเป็นไปอย่างเงียบๆ หลังจากทราบข่าวการเสด็จสวรรคต สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล ทรงกรุณาโปรดเกล้าให้จัดการบำเพ็ญพระราชกุศล ทักษิณานุปทาน อุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ขึ้นที่พระอุโบสถ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ราชวรวิหาร ตามราชประเพณี โดยมีคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ งานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ ในวันที่ สาม มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ก็ได้อัญเชิญพระบรมศพขึ้นประดิษฐานบนรถไปยังสุสานโกลเด้นกรีน ซึ่งอยู่ทางเหนือของกรุงลอนดอน เมื่อเจ้าหน้าที่อัญเชิญพระบรมศพเข้าสู่ฐานที่ตั้ง และผู้ที่ตามเสด็จเข้าประทับและนั่งเก้าอี้โดยลำดับแล้ว อาร์ดีเครก ชาวอังกฤษ ซึ่งเคยรับราชการอยู่เมืองไทย และเป็นพระสหายของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้อ่านสุนทรพจน์สรรเสริญพระเกียรติคุณ มีการบรรเลงเพลงแมนเดลโซนไวโอลีน คอนแชร์โต ซึ่งเป็นเพลงที่พระองค์โปรดเป็นพิเศษ ถวาย จากนั้นพระบรมอัฐิและพระบรมสรีรังคารถูกอัญเชิญกลับไปประดิษฐานยังพระตำหนักคอมตัน อันเป็นที่ประทับของพระองค์ การอัญเชิญพระบรมอัฐิกลับสู่ประเทศไทยในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง รัฐบาลได้กราบบังคมทูลสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี ขอพระราชทานให้ทรงอัญเชิญพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวกลับสู่ประเทศไทย เพื่ออัญเชิญขึ้นประดิษฐานไว้ร่วมกับสมเด็จพระบูรพมหากษัตริย์ธิราชเจ้าในพระบรมมหาราชวัง ในการนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตั้งการพระราชพิธีทักษิณานุปทาน อุทิศถวายตามพระราชประเพณี หลังจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้อัญเชิญพระโกศพระบรมอัฐิขึ้นประดิษฐาน ณ หอพระบรมอัฐิ ซึ่งอยู่ชั้นบนของพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท ส่วนพระบรมสรีรังคารนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้บรรจุไว้ที่พระพุทธบัลลังก์พระพุทธอังกีรสภายในพระอุโบสถ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหารสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อี พี หน้าค่อยมาติดตามกันใหม่นะคะ ว่าพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Sitcase channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้ดิฉันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อี พี หน้าค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีนะคะ ขอบคุณข้อมูลจากวิกิพีเดียนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ อี พี หน้าค่อยมาติดตามกันใหม่นะคะ ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ท่านจะไม่พลาดคดีดังหรือคดีใดที่ดิฉันจะนำมาเสนอนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ